มันไปอยู่
เอาไปโอ้ไกลแล้วลูกนี่
นี่วันนี้แค่รับกันเหรอ
ฮะให้รับกะ
แค่รับอ่ะ
เออมองอยู่
อ๋อ ย่าลูกอ่ะอ๋อ
มา
ฮะ
มานั่นเนาะ
เออแล้วยังมาเข้ากิจกรรมเปิ้ล
อ๋อบ่ค่อยสบายไงดูเปิ้นโทรมๆมาอยู่มั้งเหรอ
วันนี้โซเซกะ วันนี้โซเซกะเหมือนลูกอ่ะ
วันนี้สุขภาพบ่ค่อยดี
ไม่ได้ทำ วันนี้ไม่ได้ทำกิจกรรมเลย
เออ
เออบ่ออกมาเลย
นั่งให้กันแล้วเนาะ
เฮาลืมใส่แมส แล้วก็ตั้งแต่เจ้ากะลูก
อ๋อแค่หาตื่นเออแสดงว่าวันนี้
อ๋อ
แต่คืนหมดแล้วอ่ะ
ก็คืนก็รับอยู่กะ
อ๋อแต่ดูโทรมๆไปนะ
ทุ่มแล้ว
บ่ค่อยสดชื่น งวดแล้วสดชื่นกว่า
รับ
ขอบคุณครับ
รับตื่นใหม่
ไม่
เอาไปนั่งเนี่ยหาเดียว
ลงเลย
ฮะ
ไม่ลงเลย
โอ้ฟังบ่รู้เรื่องเลยเนอะป้ออู้บ่ชัดนะเนอะ
เงินแค่ สั่งหัวห้อง
เนี่ยเหรอ
อู้บ่รู้เรื่องเลย
เมาหัวกะ
เฮ้ยไปแจ้งมัน คือตื่นใหม่ตื่นใหม่เป็น
ตื่น
อ๋อ
ธรรมดา
ใหม่
อ๋อแม่นแม่นแม่น
เพราะว่าการลุกจากเตียง
ประสาทยังบ่นี้เด้อ
ก็อยาก
ฮะ
ให้ยัง
ใส่กาเปิ้ลฮื้อใส่
อ๋ออีแสดงว่าเข้าเจ้าไม่ได้กินนะ
แล้วกินข้าวเจ้าหลัก
อย่างเอากี่ละ
อ๋อกินแล้วแสดงว่ากินข้าว
กิน
กินแล้ว
สวยแล้ว
แล้วนอน
ก็นอน
ก็หลับต่อ
ต่อ
นอนต่อ
เอาลังนกเลยเนาะเพื่
เอาวันนี้ไม่ได้วาดหัวกะ
อจะมีชีวิตชีวา
ก็แค่หาตื่นจะไปดูบ้านกูอีกเถอะ
เอาเลยเนาะ เพื่อจะได้ลุกเตียวได้
แล้วก็กำลังส่องหา
เรากำลังส่องหา ส่องหา
นี่วันนี้ต้องมาวันนี้
เอ๊ะต้องมาวันนี้อ่ะ
อ๋อวันเสาร์ไง
อ่ะลำเลียงกินเนอะอ่ะ กินไปเรื่อยๆ
เออลืมบอกน้อง กล่องขนม
อ๋อกล่องขนม
มันเฮาก็มันมีแบบเกี่ยวแบบบอกมีก็
เป็นหยังกันเดียวเพิ่นเลย
ว่านะ
แบบแป๊บ
ออกกำลัง
ออกกำลังเมื่อใด แต่ว่า ก็ว่าบนเตียงแต่เช้า
เนี่ย
ออกกำลังนี่บนเตียงอ่ะเมื่อเช้าอ่ะ
ออกแล้ว
กินได้เหรอเออมันมีแห้งเอ้ยวันเนี้ยอ่ะมาปุกกรรมให้เราตักคนเดียว ปุกกรรมก็ตักคนเดียวตักได้เหรอ
ได้
เออ วันนี้ตักมาได้เนี่ย
<laughs>
อ่ะกำเออเนี่ยปล่อยมาปล่อยมาปุ๊บอ่ะตักคนเดียว นะ ฟาดมาได้เนอะกำซาวอ่ะซาวอ่ะเนี่ย
ขวดตั้งแต่80
เป็นร้อยปุ่น
ฮะมาเดียวร้อยแล้วกะ
มาถึงก็มัน900ตนา
แล้วมีกี่ขวด10
ที่ว่านะ
ขวดว่า12
อะไรอย่าง
12 ขวดนะ
เนี่ย เกือบร้อยแล้วเนี่ยเห็นละที่เข้าไปเนี่ย
เพื่อจะกำช่วยกันนะ
ไม่ใช่ผู้กลัวว่าเดี๋ยวมันจะตกของแป้งไงเดี๋ยวจะตก
ก็ พอดู ดูสภาพละ
<laughs> เพื่อความปลอดภัย
ถ้าควมมันได้นะมันมีแล้วเอามาขวดเดียว
<laughs>
ได้กิน <laughs> เดี๋ยวไป
ขวดของแป้งไง
ของแปลงต้องระวังไว้ฟาดไปซ้อนกับสาวแล้วเนี่ย